สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสาวหวึ่ง Channel นะคะ วันนี้สาวหวึ่งกับบ่าวหยองก็จะเดินทางไปที่ฉะเชิงเทรานะคะ จะไปซื้อมะพร้าว ก็จะมาเส้นถนนรัตนโกสินทร์200 ปีนะคะ ก็จะเป็นถนนเชื่อมจากถนนบางนาตราด จุดหมายก็จะไปที่ฉะเชิงเทรานะคะ ก็จะเป็นถนน4เลนวิ่งสะดวกสบาย ตอนนี้เป็นเวลา 4:30 นะคะ 4 โมงเย็นสำหรับสองข้างทางก็จะเป็นบ่อปลาแล้วก็นาข้าว ก็เดินทางไปเรื่อยๆนะคะสำหรับขวามือนะคะ ก็จะเป็นทางเข้านิคมเอเชียนะคะ นิคมอุตสาหกรรมในเอเชีย เดินทางไปพร้อมกับสาวหวึ่งกับเบาหยองเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าสาวหวึ่งกับเบาหยองจะไปบ้านใคร จะไปซื้อมะพร้าวตรงไหนนะคะ ฝั่งนี้เป็นบ่อปลาหรือนาข้าวเธอ
นาข้าว
ตรงนี้เป็นนาข้าวนะคะ เขาน่าจะสูบน้ำเข้ามา เต็มคันนาเลยค่ะ
เขาเก็บไว้แล้ววะ
วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสไม่มีฝน
นี่ตรงท้องก๊าซระเบิด
ก็เดินทางมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาถึงสี่แยกเปร็ง ทางซ้ายก็จะไปลาดกระบัง ทางขวาก็จะไปทะลุจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ติดไฟแดง
ติดไฟแดงแป๊บหนึ่ง ทางนู้นไปลาดกระบัง ถ้าตรงไปก็จะเป็นไปทะลุถนนสุวินทวงศ์นะคะ ก็หลังจากที่ติดไฟแดงนะคะ สาวหวึงก็จะเลี้ยวไปขวานะคะ ตรงนี้แยกเปร็งนะคะ ตำบลเปร็ง อำเภอบางบ่อนะคะ ทางเข้าวัด วัดใหญ่โตมากเลยนะคะเนี่ย บริเวณกว้างขวาง เดินทางกันต่อเลยค่ะ
เส้นลาดกระบัง
ถ้าใครจะไปฉะเชิงเทรานะคะ ถ้ามาจากบางบ่อบางเสาธงก็สามารถลัดมาทางนี้ได้นะคะ ก็เป็นถนนหลักอีกเส้นหนึ่งที่เดินทางสะดวกนะคะ ถนน เขาอย่างดีเลยนะ เป็นถนนสี่เลนเนาะ
อยู่ข้างหน้า
ทางขวามือก็จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมเอเชียนะคะ ก็คือเข้าได้สองทาง
ป่ามะพร้าว
สำหรับบรรยากาศสองข้างทางแถวนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคุณผู้ชม เมื่อก่อนสาววึงกับบอยองเคยมานะคะ ก็เป็นถนนเลนสวน เดี๋ยวนี้เขาทำดีแล้วนะคะ เดินทางสะดวก ให้ดูบรรยากาศสองข้างทางนะคะ เป็น ทุ่งนา ตรงนี้เขาน่าจะเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วตรงนี้ สำหรับซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นทางเข้า ตลาดคลองสวน100 ปีนะคะ ตรงนี้ก็ยังเป็นเขตอำเภอบางบ่ออยู่นะคะ พอเราข้ามสะพานมาตรงนี้ก็จะเป็นเขตฉะเชิงเทราแล้วนะคุณผู้ชม เป็นถนนเทพราชนะคะ ชื่อว่าถนนเทพราช โอเคค่ะ คุณผู้ชมถึงบ้านเขาแล้วนะคะ สวึงกับบอยองก็ใช้เวลาจากแยกเปร็งมาถึงบ้าน ก็ประมาณ10 นาทีนะคะ ถึงบ้านมะพร้าว บ้านน้องเขาจำหน่ายปุ๋ยน้ำนะเว้ยนะคะ ปุ๋ยชื่อของปุ๋ยคืออามิอามินะคะ เขาจะมีเพจของเขาอยู่ลองค้นหาดูใน Facebook นะคะ บ้านเขาก็เป็นบ้านทรงไทยนะคะ หลังใหญ่นะคุณผู้ชม เขาทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับปุ๋ยน้ำอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ทำ มะพร้าวขายด้วย เดี๋ยวเรามาดูมะพร้าวกันนะคะ
แล้วเนี่ยได้กัน
เท่าไหร่ได้กอง
สิ
ฮะ เท่าไหร่นะ
ของกองละ36อันนี้ 20 โอ้เขาขยันนะโอเค
เป็นมะพร้าวจากศรีราชานะคะ มะพร้าวชลบุรี ลูกละ29 บาท วันนี้ก็เอา100 ลูกพอ นะคะ โอเคค่ะทุกคนได้มะพร้าวแล้วนะคะ สาวหวึ่งกับบอยองก็จะกลับบ้านแล้วนะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ